สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ วันนี้เราพาเพื่อนเพื่อน FC มาอยู่ที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ตลาดนัดวันเสาร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศตลาดนัดวันเสาร์ว่าคึกคักขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดวีรวัฒน์โยธินกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่เราก็ เข้ามาในตลาด ฝั่งโซนทิศเหนือนะคะพี่ เมื่อสักครู่เราไลฟ์สดนะคะ คลิปหนึ่งแล้วอันนี้เราจะถ่ายเป็นคลิปนะคะ ฝั่งนี้นะคะ แล้วเราเดินเข้าไป ฝั่งโซนตะวันตกนะคะ เขามีน้ำอ้อยด้วยนะคะ เพื่อนน้ำอ้อยปั่นนะคะ นี่เรานะคะมีร้านยำนะคะยำ50 บาท นี่ น่าทานมากเลย ยำปูนะคะสดๆยำผสม
หมดแล้ว
50ทุกเมนูนะคะ
ไม่กินหรือเปล่า ซื้อให้เพื่อนกิน ขนมหมดก็ให้กลับแล้ว เล่นอยู่นี่แหละเล่นอยู่นี่แหละ
น่าทานมากเลยนะคะเดือน มาก็จะมาร้านหมูทอดนะคะปลาทอดเนี่ย ปลาทอด ฝั่งที่ก็จะเป็นร้านแหนมจิ๋วนะคะ แหนมจิ๋ว
ไม่เคยได้กินเลยนะไอ้ไส้กรอก
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปฝั่งนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าวันเสาร์นี้คนจะ ซาซาลงนิดนึงนะคะเพื่อนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็คงจะ ไปงานหลายที่ ก็เลยน้อยลงก็ได้นะคะ เพราะวันนี้มีงานอยู่หลายจุดเลยนะคะ สวนใหม่ด้วยนะคะ
ถ้าชิมไหมคะไลฟ์สดต้องชิมไปด้วยค่ะ
ชิมนะคะชิมน้ำอะไรดี
น้ำข้าวโพดไหมคะข้าวโพดแท้100%แล้วก็แตงโมแท้100%ไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่ถั่ว
ให้ชิมนะคะ ให้ชิมได้นะคะ
ชิมแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
โอเคนะ
คุณป้าช่องอะไรเนี่ย
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะเพื่อนที่ตอนนี้เรามาถึงร้านน้ำข้าวโพดนะคะ แม่ค้าบอกว่าชิมเลยนะคะ
ชิมเลยไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะข้าวโพดแท้ 100% แล้วก็
ชิมเลยไม่ซื้อไม่เป็นไรเขาบอกว่าข้าวโพดแท้100%
น้ำแตงโมไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่เฮลูบอยนะคะ ชิมแล้วไม่ซื้ออร่อยนะคะอันนี้ก็ 20 บาทนะคะทอดมาใหม่ๆเลยค่ะไม่หวาน
อร่อยค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูใส่น้ำตาลไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
แต่ไม่เยอะเพราะว่าใช้ซูเปอร์หวาน
ใส่ซูเปอร์เหรอคะ
ค่ะซูเปอร์โซล่า
<laughs> เพราะแม่ไม่ทานหวานถ้าไม่ใส่น้ำตาลก็ได้เนาะสำหรับคนที่ชอบหวานอร่อยนะเพื่อนปี
ค่ะใช่แต่ว่าเราใส่นิดนึงขอบคุณค่ะ
ก็มามีน้ำแตงโมแท้ๆขวดละ10 บาท
10 บาทค่ะ
ใช่ไหม
แตงโมก็ชิมได้นะคะ
ชิมไม่ได้ เราอยากทานเนี่ยมีตังค์ไหม
ไม่ค่ะถ้าชิมแล้วไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะให้ชิม เอาน้ำอะไรคะ
อยากทานน้ำแตงโม
อ๋อได้ค่ะชิมก่อนไหมคะ
นับตังค์ไม่พอหรือเปล่าเดี๋ยว
เปิดเลยใช่ไหมคะ
เปิดเลยค่ะ10 บาทนะคะ
ช่องอะไรนะคะ
เราจะทานน้ำแตงโมนะด้วย
ช่องอะไรนะคะ
ข้าวโพดเท่าไหร่คะ
10 บาทเหมือนกันค่ะ
อุ้ยทักผิดแล้ว เอ้ยเอาเหรียญนี้มา
ได้ค่ะ นี่ค่ะน้ำแตงโมแท้ๆเย็น
ที่เราจะทานน้ำแตงโมนะคะเพราะว่ากำลังหน้ามืดอยู่พอดีนะ
ๆอ้าว
<laughs>
เติมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะแตงโมแท้100%นะคะขวดละ10 บาทค่ะเป็นถุงก็10 บาทนะคะ
แตงโม น้ำแตงโม เขาบอกว่าทานแตงโมแล้วบำรุงหัวใจนะคะพี่
ค่ะ
ขวดละ10 บาทนะทาน
ขวดละ10 บาทช่องอะไรนะคะ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ
ตะวันรัศมี ไลฟ์สไตล์ ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ขอบคุณค่ะ
ช่อง YouTube นะคะ
ค่ะตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หนูเคยติดตาม
มีคนติดตาม 30,000 แล้วค่ะ
ว้าย แล้วดูหนูกี่คน
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดที่จะทำเป็นคลิปลง ก็ดูเยอะนะคะ ทำเป็นคลิปจะดีกว่าเพราะว่า คนเข้ามาดูเยอะได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนู ทำสูตรน้ำข้าวโพดและน้ำแตงโมน่ะหนูมีสูตรอะไรบ้างคะ ได้มาจากไหนแนวคิด
อ๋อ เพื่อนทำค่ะ
เพื่อนทำอ๋อเพื่อนเหรอคะคนนั้นคนทำนะคะ
ค่ะเพื่อนทำค่ะ หนูมาช่วยเพื่อนขายค่ะ
อ๋อมาช่วยเพื่อนขายอันนี้แผนกขายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูเป็นแผนกขายค่ะหนูลืมใส่ผ้ากันเปื้อน
อ๋อนะคะ ก็ดีนะคะช่วยกันนะคะ
ตะวันรัศมี
ค่ะก็เป็น นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆก็แตงโมเขาก็จะเอามาปั่นเป็นน้ำ
ใช่ค่ะ
ขายแล้วก็ถ้าจะเข้าหน้าร้อนแล้วเราก็จะได้ประโยชน์คือ
ขับจ้า
10 บาทไม่แพงนะคะพี่10 บาทไม่แพงนะคะน้องเขาขายแค่10 บาทเองน้ำข้าวโพดก็10 บาทก็พอดี
ใช่ค่ะข้าวโพด
ตังพี่เหลืออยู่5
ล้วนๆข้าวโพดล้วนๆ100%
บาท 10 บาทนะคะ
ขอบคุณนะ
หนูต้องทำแบบไม่หวานด้วยนะก็จะดีคือไม่ต้อง
ค่ะ
อันอย่างหนึ่งไม่ใส่น้ำตาลน้ำข้าวโพดอย่างเดียวแล้วก็ใส่น้ำตาลก็จะเลือกสำหรับคนที่ทานหวานทานอันนี้ได้นะคะ
ได้
มาทุกวันไหมขายทุกวันไหม ทุกนัดไหม
ไม่ค่ะ
บ่
ค่ะ
เพิ่ง
มาบ้างไม่มาบ้าง
โอ้โหนะคะมาบ้านไม่มาบ้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่แถวตลาดไม่เคยบอก
อยู่แถวตลาดค่ะ
นี่ค่ะให้เพื่อน
ตลาดเจ้าสุรินทร์เราใช่ไหม
ใช่ค่ะสุรินทร์เราค่ะตรงเทศบาล3นะคะ
อ๋อ อยู่ตลาดเทศบาล3เหรออ๋อ
ขายในตลาดก็มีนะคะตรงข้ามอารยะ
อริยะใช่ไหมของหนูตรงข้ามอริยะดูหน้าแม่ค้านะคะอยู่ขายอยู่ตลาดสดสุรินทร์ด้วยตรงข้ามอารยะนะคะ นี่นะคะก็เราไปร้านของน้องได้นะคะเพราะว่าขวดละ10 บาทนะคะ
แตงโมก็ถุงละ10 บาทนะคะ
ใช่ได้นะคะพี่ทานแล้วก็ เข้าท่าดีนะคะ ค่ะโอเคนะคะให้ชิมด้วยแล้วก็ซื้อด้วย ดื่มแตงโมแล้วทานน้ำแตงโมก็ไปได้แล้วสดชื่นแล้ว ก็ไปเดินต่อนะเมื่อซี่ก็น้ำแตงโมก็ไปอุดหนุนกันนะคะอยู่ ตรงข้ามอารยะนะคะถ้าขายตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะก็ไป นี่นะคะ นี่พืชผัก เขาบอกว่า มาตลาดวีรวัฒน์โยธินเขาขายถั่วกำละ10 บาทนะคะผักเขาสดสดแล้วก็สวยๆด้วยนะพี่ นี่นะคะ กำละ10 บาทนะคะ สวยงามเลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะ แล้วเราจะค่อยเดินนะเพื่อนรู้สึกว่าจะหน้ามืดละ โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาหารทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อสักครู่เราก็สัมภาษณ์ร้านน้ำแตงโมใครสนใจอยากทำก็เอาไป ต่อยอดได้นะคะทำปั่นน้ำแตงโมปั่นนะคะข้าวโพดปั่นก็ได้นะเพื่อนสิก็จะ เพิ่มราคาขึ้นได้เขาอยากทานฝักด้วย ปั่นด้วยก็มีนะคะ น้ำลำไยแกะสดๆคือน้ำลำไยนะคะตรงนี้นะคะ ขนมนิยมโดนัท ค่ะโอเคอาหารมาฝั่งนี้นะคะ ไข่ยัดไส้ย่างเนยย่างเนย โอเคนะคะนี่ก็เป็นร้านอาหารในฝั่งนะครับ นี่คือบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะ ของป่าก็มีนะพี่
จ้ามะขามอ่อน10 บาทเลยค่ะ
มะขาม10 บาทนะ โอเคได้เราเดินต่อค่อยๆเดิน นะคะ เยอะอาหารเยอะนะคะตลาดวีรวัฒน์โยธินนะคะ กว้างด้วยนะคะ เดินจนเหนื่อยนะคะก็ในค่ายเนาะเป็นค่ายทหารก็ ใหญ่นะคะเพื่อนสี ของนี้นะคะ ก็มาได้นะคะที่ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินเก็บบรรยากาศตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะอาหาร หลาลานตาเลยนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะมีอาหารน่ากินทุกอย่างมากมาย งูเนื้อหมูสดนะคะมีแคบหมูเนื้อหมูสดอาหารข้าวมันไก่ นะคะ ลูกชิ้นนะคะ สนใจอะไรหม่าล่า ก็มาเลือกได้เลยนะคะเพื่อน วันนี้ก็จะมีน้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบชานมเย็นชาเขียวน้ำมะพร้าว ขนมครกนะคะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทานมีอาหารเลือกให้ทานมากมายเลยเกี๊ยวหมูก็มีนะคะ นี่ขนมครก
เป็น45 บาท
อันนี้ก็
มีน้ำจิ้มสุกี้ดั้งเดิม
กุยช่ายเจโอนะคะ และอร่อยนะคะกุยช่ายเจโอนะคะ เดี๋ยวเราจะหามุมจบแล้วนะคะแม่สีเพราะว่า <coughs> คนเยอะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินก็มาเดินได้นะคะก็จะเปิดทุกวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ก็มาเดินช็อปกันได้เปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะเพื่อนถึง 3 ทุ่มนะคะมาได้เลยที่ตลาดค่ายวีรวัฒน์โยธินนะคะสนใจอาหารเมนูทุกอย่างก็จะมีเสื้อผ้าอยู่ฝั่งโซนนู้นนะคะแต่เราคงไม่ไปเดินนะคะเราหมดแรงแล้วเนี่ย <laughs> ก็คงจะ ขอจบลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ช่องตะวันรัศมีและสายก็พามาเดินตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับความรู้ความบันเทิง จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ